ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับทุกคน มันคือโปรเจคเตอร์นะครับ ฟังไม่ผิดครับผม มันคือโปรเจคเตอร์จริงๆ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่เรากดสั่งไปแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรมาบ้างนะ เปิดออกมาอันแรกที่เจอเลยก็จะเป็นคู่มือนะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นคู่มือวิธีการใช้งานวิธีการเชื่อมต่อต่างๆ แต่เท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะ แล้วก็จะมีรีโมทนะครับเอาไว้ใช้งานควบคุมนะ แล้วก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาที่เราต่อร้องคาราโอเกะใช้สายนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีสาย power นะครับ สายไฟ เป็นที่เสียบแบบ สอง ตานะครับ และมีหูของโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับทุกคน เป็นแบบแม่เหล็กนะ และตัวพระเอกเลยก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับทุกคน นี่นะครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ ไม่ใช่น้องหมานะครับทุกคน จริงๆเนี่ยมันคือน้องกวางนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเขานะ ตอนแรกผมนึกว่าหูนะ จริง ๆ เป็นเขานะครับ นี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ถือว่าน่ารักมากสำหรับตรงขาเนี่ยปรับได้นะเวลาที่เราปรับแหงนนะครับ ปรับขึ้น ปรับลงนะครับ ปรับก้มปรับเงยนะ ปรับได้เลย ถ้ารู้สึกว่าภาพมันต่ำเกินไปใช่ไหมครับ เราปรับขึ้นแบบนี้ได้นะให้ภาพมันส่องไปด้านบนแบบนี้ได้ หรือจะตั้งก็ได้นะครับ
ใครที่กำลังหาโปรเจคเตอร์เอาไว้ดูบอลดูกีฬาดูหนัง หรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆ ในช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงเข้าดาวน์ก็อยากจะแนะนำโปรเจคเตอร์ตัวนี้เอาไว้พิจารณานะครับเผื่อจะชอบนะพิกัดตะกร้าล่างซ้ายมือสีเหลืองกดสั่งตรงนี้ และเลือกแบบเก็บปลายทางได้เลย